สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการจัด tier list นะฮะกับวันนี้เรามาจัด tier list ตัวละครในเกม Honkai Star Rail บอกเลยว่าเกม Honkai Star Rail นะ บอกเลยว่าตัวละครนั้นมีเยอะมากๆนะฮะซึ่งวันนี้ฮะผมตั้งใจจะเขาเรียกว่าตั้งแต่ patch เก่าที่สุดฮะยัน patch ปัจจุบันก็คือ patch 3.8 นะฮะณคลิปนี้นะฮะซึ่ง tier list ของเราจะมีดังนี้นะก็คือกูไม่ใช่เกย์ ได้อยู่ก็สวยดีชอบครับกิ๊กแล้วก็สีภรรยานะฮะสีภรรยานี่ก็คือ waifu ของเรานั่นเอง เริ่มจากตัวแรกฮะ Trailblazer นักบุกเบิก ตัวผู้ชายฮะไปอยู่นี่ให้หมด เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลากตัวผู้ชายแม่งมาอยู่นี่ให้หมดก่อนดีกว่า โอเคเราก็ดึงตัวละครผู้ชายออกมาหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ ตัวละครผู้ชายมันก็เยอะเหมือนกันนะแต่ตัวผู้หญิงแม่งเยอะกว่าวะ เอาเป็นว่านะฮะ วันนี้ผมจะไม่ได้จัด tier list ของตัวผู้ชายนะก็อย่างตาม tier list เลยฮะกูไม่ใช่เกย์โอเคไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับคือ ด้วยความที่เราก็ไม่ได้ อะไรอย่างนั้นนะฮะเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะให้ตัวไหนมา tier list ไหนดีฮะยกเว้นไอ้นี่ฮะ มิชาไปอยู่ได้อยู่ น่ารักก็พอแล้วไปฮะเรามาเริ่มกับตัวแรกฮะกับผู้บุกเบิกนะฮะตัวละครผู้หญิงครับอยู่ให้ระดับชอบครับ ไปให้หมดเลยไปด้วยกันเนี่ย4ตัวไปเลยชอบครับ บอกเลยว่าน่ารักมากฮะและตัวละคร ต่อไป มันชื่อเฮียอะไรเนี่ย และตัวที่2นะฮะกับตัวละครที่มีชื่อว่าแอสตานะฮะซึ่งจะเป็นตัวละครที่เราจะได้เจอนะฮะในยานอวกาศของเฮอร์ต้าซึ่งบอกเลยว่า ก็สวยดีแล้วกันนะส่วนตัวยังรู้สึกไม่ได้โดนใจเท่าไหร่ฮะตัวละครต่อไปฮะกับไบลู่นะฮะเป็นตัวละครที่เราจะเจอนะครั้งแรกในเมืองเซียงโจวนะฮะก็อยู่ได้อยู่แล้วกัน จริงๆน้องก็อายุหลักร้อยปีฮะแต่ผมไม่ใช่โลลิฮะผมไม่ใช่โลลิคอนครับคุณตำรวจอย่าจับผมฮะ ตัวละครต่อไปครับบอนเนียฮะ ให้อยู่สวยดีแล้วกันนะฮะก็ นางมีนี่อยู่แล้วนางมีว่าที่นี่แล้วฮะเนี่ยว่าที่นางฮะอยู่ด้วยกันเลยก็สวยดีต่อไปฮะอันนี้มันมี tier ใหม่ไหมฮะ2 ปี 6 เดือนนะอันนี้น้องคาร่าใบลู่ยังพอว่าคาร่าพอเลยนะต่อไป ท่านเฮอร์ต้าเวอร์ชั่น หุ่นกระป๋องก็ไปอยู่ด้วยกันเลย สามซ่าสาม ไม่ ตัวละครต่อไปฮะกับ ฮิเมโกะนะฮะ อยู่สวยดีแล้วกันตัวละครฮิเมโกะหลายๆคนอาจจะชอบนะฮะแต่ทุกคนอย่าเพิ่งมาลุมทึ่งผมนะฮะผมไม่ได้ถูกใจฮิเมโกะขนาดนั้นฮะแต่ก็ ใช้ได้ฮะต่อไปไปไม่ต้องคิดเลยอยู่นู่นเลยต่อไปฮะน้องมาสฮะมาสเซเว่นนะฮะผมก็อยู่สวยดีแล้วกันนะ ผมรู้ว่า waifu มาสเยอะแต่นะผมไม่ได้ชอบมาสอะจะว่าไปนะผมให้ทราเบเซอร์เราอยู่กิ๊กอันหนึ่งแล้วกัน ผมชอบทราเบเซอร์ร่างแอเวอเรสมาก จริงๆมันก็ชอบทุกร่างอะฮะ ไปอยู่ด้วยกันให้หมดเลยไป ต่อไปฮะกับเจนาตาชาโรมานอฟนะฮะอันนี้ให้อยู่ระดับ ชอบครับ ชอบมากแบบเห็นตอนที่ผมเล่น Honkai Star Rail ครั้งแรกนี่คือ ผมชอบมากๆนะฮะคือ love เลยอะตัวละครเนี้ย และตัวละครต่อไปฮะ ชื่ออะไรวะ ลักเหรอชื่อว่า อ๋อไม่เพล่า ใช่ นางชื่อเพล่านะฮะอ๋อผมนึกออกแล้วฮะเพล่า มึงใครนะคือ เอาเป็นว่าถ้าผมจำไม่ผิดเป็นน้องของบอนเนียนะฮะ สักคนหนึ่งเป็นน้องสุดท้องของบอนเนียกับเจพาด ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาฮะแต่ ผมลืมแล้วฮะตัวละครต่อไปฮะกับชูช่วย ชู ชิงช่วยนะฮะ ต้องขออภัยนะถ้าผมออกเสียงจีนไม่ถูกต้องนะฮะก็ อยู่ระดับก็สวยดีแล้วกันชิงช่วยถึงแม้ พี่สปายแคปเขาจะชอบมากๆผมอ่านชื่อช่องเขาถูกไหมเนี่ยถ้าผมอ่านผิดขอโทษนะพี่และตัวละครต่อไปครับกับเซอร์เวลนะฮะตัวละครนี้ผมให้อยู่ชอบครับ เอานะตัวละครนี้เขาทรงเจ๊อะเขาสวยอะตัวละครต่อไปฮะกับตัวชูชวง ชูชังนะฮะชูชังแล้วกัน ชูชัง ผมให้อยู่ระดับสวยดีแล้วกันนะฮะ ก็สวยเลย ตัวละครต่อไปฮะกับชิงหยวนนะฮะ กับโชว์มายากลหักคอให้เราดูฮะนี่ผมให้อยู่ระดับกิ๊กเลยแป๊บนึงนะผมดูก่อนใน tier list มันมีระดับมีฟิลป่ะเฮ้ยใน tier list มันมีฟิลเพราะงั้นทิ้งหยวนลงมาอยู่ชอบครับดีกว่าไปผมไหนๆก็พูดถึงฟิลแล้วไปอยู่กิ๊กเลย เฮ้ยผมชอบฟิลมากเลยนะแบบตั้งฟิลนี่คือชอบครับ ต่อไปฮะซิลเวอร์วูฟอยู่ระดับกิ๊กเลยคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัยผมชอบตัวเล็กฮะผมชอบคนตัวเล็กต่อไปครับกับยูคุง ยูคอง นั่นแหละสักชื่อหนึ่งไปอยู่ระดับชอบครับ ผมว่าเป็นตัวละครที่เป็นดูเป็นทรงหมามีนะฮะหมามีที่เรารัก พูดถึงหมามีปุ๊บตัวต่อไปฮะกับ ฮิมิโรคาฟกาไม่ใช่คราฟกาของเรานะฮะหมามีของทุกคนนะฮะให้อยู่ระดับ กิ๊กเลยตัวละครต่อไปฮะกับตัวฟู่เฉียว ผมออกเสียงถูกใช่ไหมฟู่เฉียวชูฟู่เฉียว นั่นแหละฮะผู้พยากรณ์ในเมืองชิงโจวฮะ จะว่าไปผมลืมอธิบายนะเนี่ยว่าแต่ละตัวละครเราเจอครั้งแรกที่ไหนช่างมันเถอะไหนๆก็ลืมแล้วก็ปล่อยไปเฮ้ยอันนี้ให้อยู่ระดับก็ได้อยู่ ให้อยู่ระดับสวย <laughs> มันดูเหมือนเรื่องว่าวะโอเคก็สวยแหละก็ไม่แย่นะฟูเฉียวถ้ามองตามตรงก็ไม่แย่อันนี้กูเห็นไปอยู่นู่นเลยได้อยู่ต่อไปฮะกับจิงหลิว เอ้ยจิงหลิวปะวะแป๊บหนึ่งนะมันชื่อแม่งเหมือนกันงงใช่ฮะชื่อจิงหลิวฮะโอเคอันนี้ผมให้อยู่ระดับก็สวยดีแล้วกัน ถึงแม้หน้าตอนนาง ulti จะมีมนิดนึงนะฮะต่อไปฮะโทพาสฮะซึ่งเป็นตัวละครที่ต้นขาดีมากๆแน่นๆเลยครับอยู่ระดับชอบครับ แบบดีตรงนั้นมันควรเป็นที่ของฉันต่อไปฮะกับตัวละคร ผมไม่เคยอ่านชื่อตัวนี้ถูกเลยเอาจริงป่ะผมยอมรับเลยคือผมให้ตั้งชื่อนางว่า กูไนเฟินน่ะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอ่ะ น่าจะถูกแหละ กุยไนเฟิน เอาเป็นว่าอยู่ระดับ ได้อยู่ รู้สึกไม่ได้ ชอบว่ะ คือตัวละครอื่นไม่ยังอยู่ระดับสวยได้นะแต่ตัวละครนี้ผมสำหรับผมไม่ชอบว่ะ ต่อไปหัวอยู่ระดับชอบครับอันนี้ตอนมันมาแรกๆนี่ผมชอบมาเลยนะแต่ในไอดีไม่มีคืองงมากเลยคือชอบยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมตัวนี้ได้ไงเนี่ยอาเจนติเดี๋ยวมึงไปอยู่นู่นเลยตัวต่อไปฮะ ฮันย่าฮะเป็นตัวละคร4ดาวนะฮะ ที่ออกเวแบบคนนอนน้อยแบบทรงหมามีนอนน้อยนะครับผมให้อยู่ระดับชอบครับ เอานะเจ๊แกสวยนะเอาจริง เจ๊แกสวยนะ ตัวต่อไปฮะหลวนเหมยฮะ ให้อยู่ระดับชอบครับเหมือนกัน พอๆกันเลยสองตัวเนี้ยนอนน่าจะนอนน้อยเหมือนกัน แต่ อันนี้น่าจะเกย์นะอันเนี้ยหลวนเหมยเนี่ยตัวละครต่อไปฮะกับตัวละคร ฉูยี่ ให้อยู่ระดับสวยดีแล้วกัน ถ้านางแบบมีร่างที่โตกว่านี้ผมบอกเลยว่าผมให้ไปอยู่ระดับ ชอบขับเลยแต่ให้อยู่ระดับสวยดีไปแล้วกันนะฮะนางก็ดูดีแหละแต่ นางเป็นหุ่นยนต์อ่ะคุณจะแคร้งแคร้งแคร้งเหรอ ต่อไปฮะกับแบ็กสวอมฮะตัวละครที่เป็น Hero of the Year ของปีนี้นะฮะที่นางจะเป็นผู้ช่วยชีวิตทั้งจักรวาลนะฮะผมให้อยู่ระดับ ก็สวยดีต่อไปฮะกับอาร์คลอนนะฮะ อันนี้ผมให้อยู่ระดับชอบครับแล้วกัน ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ก็ตัวละครแม่งเท่เท่จะจัดเลย ก็เป็นคู่เกย์กับลนกับไอ้แบ็กสวอมเมื่อกี้ฮะต่อไปฮะฮานาบิฮะสปาร์เกิลผมให้อยู่ระดับ ชอบครับ ยังไม่ถึงขั้นนี้ยังไม่ถึงชอบความขี้เล่นของนางฮะต่อไปฮะกับโรบินฮะตัวละครนี้อยู่ระดับก็สวยดีแล้วกัน ไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นน่ะ แต่คนชอบเยอะมากเลยอย่านะอย่าดราม่าผมนะต่อไปฮะไฟฟลายฮะมันก็แน่อยู่แล้วป่ะมันก็ต้องอยู่ระดับสีภรรยาคนนี้คือภรรยาของเรา ต่อไปฮะกับทรงเจอีกแล้วนะฮะกับเจสนะฮะซึ่งตัวละครนี้ให้พูดตามตรงนะผมแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีอยู่ในเกมเอาจริงป่ะ คือพอเวลาผมไปเห็น combo นู่นนี่นั่นในเกม Honkai Star Rail แล้วผมเจอตัวละครที่มีชื่อว่าเจดนะฮะผมก็จะคิดมาอย่างแรกเลยว่า เออว่ะเกมนี้แม่งมีตัวละครเจดด้วยแต่นางสวยฮะผมให้อยู่ระดับชอบครับคำพูดมากมายความหมายชอบครับต่อไปฮะกับชูเชียง ชูชงชูชู เอาง่ายๆฮะมันคือว่าที่ภรรยาของหยานชิงแล้วกันเอาง่ายๆคือผมชอบ moment ของ2ตัวละครนี้มากเลย คือมี something 2ตัวนี้แต่ผมให้อยู่แต่สำหรับผมผมให้อยู่ระดับชอบครับต่อไปฮะเป็นมาเซเว่นล่างแบบ ฝึกวิทยายุทธก็อยู่ระดับสวยดีเหมือนเดิมนะ ยังไม่อัปเกรดต่อไปเฟยเฉียว เฟยนายพลเฟยเฉียว อยู่ระดับสีภรรยาครับ เอ๊ะหรือว่ากูจริงๆแล้วกูชอบคนผมขาววะแม่งสีภรรยากูผมขาว2คนแล้ว จริงๆผมให้เทเบเซอร์ขึ้นไปนี่เลยนะอ่ะไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นไปอยู่ระดับสีภรรยาเลยอะ ถึงแม้จะเป็นสีภรรยาที่ดูบองๆนะต่อไปฮะหลิงชาฮะอยู่ระดับชอบครับ ไม่ไปอยู่สวยดีต่อไปแลปป้าครับอยู่ระดับกิ๊กเลย งงอะดิทำไมแลปป้าก็อยู่ระดับกิ๊ก ก็ตัวละครมันคือระดับนินจาเลยนะเว้ยโอ้โหนินจาเท่ขนาดนี้ไม่ชอบได้ไงวะ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ผมกลับมาเล่นแล้วผมเจอครั้งแรกผมบอกเลยว่าผมสุ่มแบบสุ่มจนการันตีสุ่ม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 อ่ะคือฟาร์มทั้งวีทั้งวันเพื่อจะมาสุ่มแลปป้า และหารู้ไหมว่า กูไม่มีทีมมันเลย สุดท้ายฮะแต่ใดๆก็ตามฮะสุดท้ายผมก็นั่งฟาร์มเกมจนปัจจุบันนะฮะก็สุดท้ายก็ได้ full team มาแล้วแต่ว่าสุดท้าย full team นั้นก็ไปลงอยู่กับสีภรรยาของผม <laughs> สุดท้ายไฟก็ได้ทีมนั้นไปแล้วป้ากูลองนอนร้องไห้ต่อไป ท่านเฮอร์ต้าผู้ยิ่งใหญ่ฮะอยู่ระดับกิ๊กแล้วกัน นะฮะ บอกเลยว่าส่วนตัวชอบนะฮะ ถึงแม้เขาจะเป็น คู่กับคนนี้นะ ต่อไปอากรีฮะผมอยู่ระดับชอบครับแล้วกัน ถึงแม้เวลาผมเล่นเนื้อเรื่องหลายๆครั้งผมจะแบบจุดโฟกัสผมจะไม่ได้อยู่ที่หน้าของเธอ หมายถึงผมต่างหากหมายถึงจุดโฟกัสผมอยู่ที่ผม ต่อไปฮะอาจารย์ทริปบี้ฮะก็ ถ้าให้เป็นร่าง ฟิบบี้ที่เป็นร่างเด็กอย่างเงี้ยผมให้อยู่ระดับได้อยู่นะ แต่คุณผู้ชมฮะถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องนะฮะและเราได้เห็นร่างต้นของทริปบี้ฮะ ให้เข้าใจซะว่าผมตัดสินทริปบี้ในร่างที่เป็นร่างต้นนะฮะไม่ได้ตัดสินใจทริปบี้ในร่างนี้ถ้าเป็นร่างนี้กูให้ไปอยู่นู่นเลยแต่ถ้าเป็นร่างต้นผมให้อยู่นี่เลยเอาเป็นว่าผมไว้นี่แล้วกันเดี๋ยวคนมันจะเข้าใจผิดกูต่อไปฮะกับน้องแคสโตลีนฮะอยู่ระดับสีภรรยาเลย ภรรยาคนที่4ของผม รักแรกพบครั้งที่4บอกเลยว่าครั้งแรกที่เห็นหน้านางนะฮะเราก็จะแบบ อู้ฟูมากเลยโดยเฉพาะ การที่นางเป็นตัวละครเกี่ยวกับความตายผมบอกเลยว่า คือเว็บแรกคือผมชอบแบบรักหัวทิ่มบ่อเลยถึงแม้จะมีภรรยาอยู่แล้ว2คนต่อไปฮะไฮยาซินฮะคุณหมอ ที่ นักจิ้นนะฮะนักจิ้นแห่ง Star Rail นะฮะผมอยู่ระดับชอบครับแล้วกัน ไม่ได้ชอบขนาดนั้นถึงแม้จะเป็นบาบาร่าหัวสีชมพู ต่อไปฮะกับไซเฟอร์ฮะผมให้อยู่ระดับนี้แล้วกันก็ชอบอ่ะชอบน้องแมวอ่ะน้องน่ารักจะตายไซเฟอร์อ่ะต่อไปฮะกับเซเบอร์ฮะตัวละคร collab ซึ่ง ชอบความกินเยอะของนางชอบความแบบ moment อาหารแล้วกันอยู่ระดับก็สวยดี พูดทำไมวะ ต่อไปฮะกับไฮยาซินฮะผมให้อยู่ระดับชอบครับตัวละครนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากเลยนะถ้าเอาตามตรง ติดอย่างเดียว เรามองทะลุไส้ทะลุพุงเลยว่ะตัวเนี้ย ก็ต่อไปฮะกับองค์จักรพรรดิ ที่ สูง ไม่ถึงมาตรฐาน กับไซริด้านะฮะก็ให้อยู่ระดับชอบครับไปเหมือนกันนะฮะ ผมบอกแล้วผมชอบคนตัวเล็ก แต่ส่วนใหญ่คนตัวเล็กมันอยู่นู่นหมดเลยนี่หว่าช่างมาเถอะ ก็ต่อไปฮะก็เป็นมาร์เซเว่นล่างยันเดเลฮะซึ่งมาร์ล่างก่อนๆเราจะให้อยู่ระดับสวยดีฮะแต่พอมาเป็นร่างยันปุ๊บผมให้ขึ้นมาอยู่ระดับชอบครับเลยฮะบอกเลยว่าร่างนี้ นางแบบ ถูกใจชายหลายๆคนผมบอกเลยและตัวละครต่อไปฮะกับตัวละคร ศรีภรรยาของหลายๆคนใน patch 3.7 3.8 นะฮะณปัจจุบันหรือใดๆก็ตามเป็นศรีภรรยาของทุกคนครับกับไซรีนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะให้อยู่ระดับศรีภรรยาหรือเป็นกิ๊กเลยก็ได้แต่สำหรับผมอยู่ระดับชอบครับ สำหรับผมไม่โดนนะผมมองว่านางเป็นคู่หูมากกว่าไม่ได้มองนางอย่างนั้นนะ และก็ตัวละครใหม่ฮะที่กำลังจะเข้าใน patch 3.8 มันชื่ออะไรนะนางชื่อว่าดาเรียนะฮะ ซึ่งเอาตามตรงนะคือคนเขาบอกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่โผล่มาในเนื้อเรื่องของเพนาคอนี่ ถ้าให้ผมพูดกันตามตรงเลยคือ ตอนไหนวะทำไมกูจำไม่ได้เลยวะเฮียแม่งใหญ่ชิบหายแล้วกูใหญ่โคตรโคตรโอ้ my god.